ในสภาพอากาศวิกฤต มีความชื้นในอากาศสูง เช่น ฝนตกติดต่อกัน หรือแม้แต่ในช่วงที่อากาศหนาวเย็น มีหมอกในตอนเช้า ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้พืชเกิดโรคได้ง่าย เกษตรกรจึงควรเตรียมตัวรับมือกับโรคพืชต่างๆ ที่จะเกิดตามมานะคะ Unilife ขอแนะนำ แซดซี่ โรคแอนแทรคโนสหยุดสนิท ผลผลิตงดงาม แซดซี่ ชื่อสามัญ อะซอกซีสโตรบิน สูตร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี เป็นสารเคมีกลุ่ม สิบเอ็ด กลไกการทำงานของแซดซี่ แซดซี่จะไปรบกวนกระบวนการหายใจของเชื้อรา ยับยั้งการสร้างเส้นใย ยับยั้งการสร้างสปอร์ และยับยั้งการงอกของสปอร์เชื้อรา คุณสมบัติเด่นของแซดซี่ สูตร เอส ซี อนุภาคเล็กละเอียด ดูดซึมง่าย ผสมกับสารได้ทุกชนิด แซดซี่ ออกฤทธิ์แบบดูดซึมและแทรกซึม แซดซี่ ใช้ได้ทั้งการป้องกันก่อนเกิดโรค และรักษาเมื่อเกิดโรค จึงป้องกันกำจัดโรคพืชได้กว้างขวาง แซดซี่ สามารถเคลื่อนย้ายในต้นพืชได้ จึงปกป้องพืชได้ทั่วทั้งต้น แซดซี่ มีความเป็นพิษต่ำต่อผึ้ง จึงฉีดพ่นฝ่าดอกได้ แซดซี่ ปลอดภัยต่อพืชประธาน ไม่รัดดอกและผลอ่อน แซดซี่ ไม่มีปัญหาการดื้อยา แซดซี่ เหมาะกับพืชทุกชนิด ทั้งไม้ผล พืชผัก พืชไร่ ไม้ดอก ไม้ประดับ แซดซี่ กำจัดโรคพืชได้หลากหลาย ไม้ผล เช่น โรคแอนแทรคโนสในทุเรียน มะม่วง ฝรั่ง โรคผลเน่าของสละ พืชผัก เช่น โรคกุ้งแห้งพริก โรคใบจุดสีม่วงในพืชตระกูลหอม โรคราน้ำค้างในพืชผักตระกูลกะหล่ำ พืชไร่ เช่น โรคไหม้ในนาข้าว โรคกาบใบแห้งในนาข้าว โรคเมล็ดด่าง โรคใบไหม้แผลใหญ่ในข้าวโพด โรคราสนิมข้าวโพด พืชหัว เช่น โรคใบจุดตาเสือในเผือก ไม้ดอกไม้ประดับ เช่น โรคราสนิมขาวในเบญจมาศ โรคใบจุดดำในกุหลาบ และยังมีอีกหลากหลายโรคพืชที่แซซี่ป้องกันกำจัดได้อย่างดีเยี่ยม แซซี่ อัตราใช้น้อย เพียง ห้าถึงยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้น เกษตรกรท่านใดที่กำลังมองหา สารป้องกันกำจัดเชื้อราคุณภาพเยี่ยม ใช้แล้วคุ้มทุนคุ้มค่า เรียกหาแซซี่นะคะ แซซี่ โรคแอนแทรคโนสหยุดสนิท ผลผลิตงดงาม